สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับคุณครูวิชิตาด่านปีดา ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เรื่องความหลากหลายของพืชส่วนใบ
ใบไม้เนี่ยนะเป็นส่วนประกอบของพืชที่มีสีเขียวทำหน้าที่สร้างอาหารโดยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง พืชส่วนใหญ่มีใบที่แผ่เป็นแผ่นกว้าง มีสารสีเขียวเรียกว่าคลอโรฟิลล์ใช้สำหรับการสังเคราะห์ด้วยแสง หรือใช้ในการสร้างอาหารของพืชนั่นเอง ส่วนประกอบของใบแบ่งได้เป็น 3 ส่วนนะ คือ 1. ก้านใบ เป็นส่วนที่ต่อจากลำต้นไปเส้นใบ หรือจากกิ่งไปเส้นใบ ต่อมาก็คือส่วนที่ 2 นั่นคือ แผ่นใบ ลักษณะเป็นแผ่นมีสีเขียว มีรูปร่างต่างๆกัน ส่วนที่ 3 คือ เส้นใบ เป็นเส้นภายในใบทำหน้าที่ลำเลียงสาร เส้นใบนั้นสามารถแบ่งได้เป็น 2 แบบคือ 1. เส้นใบที่เรียงกันจากฐานถึงปลายใบ และแบบที่ 2 คือ เส้นใบที่สานเป็นร่างแหยังแบ่งได้อีก 2 แบบคือ 1. เส้นใบที่แยกจากจุดเดียวกันที่โคนไปถึงปลายใบ เช่นตำลึง 2. เส้นใบแยกออกจากเส้นกลางใบ เช่นชบา เป็นต้น นอกจากนี้เราสามารถที่จะจำแนกชนิดของใบได้อีก 2 ชนิดคือ 1. จำแนกตามหน้าที่ และ 2 คือการจำแนกตามจำนวนใบที่แยกออกจากก้านใบ การจำแนกใบตามหน้าที่สามารถแบ่งออกได้เป็น 3 ชนิดได้แก่ 1. ใบเลี้ยงคือใบแรกที่จะกางออกตอนที่ต้นไม้งอกจากเมล็ดใหม่ๆ มีหน้าที่คือใบเลี้ยงจะสะสมอาหารในปริมาณมากช่วงที่ต้นไม้เริ่มงอกออกจากเมล็ด ใบเลี้ยงจะส่งสารอาหารไปหล่อเลี้ยงต้นอ่อนในช่วงที่รากของต้นไม้ยังไม่แข็งแรงพอ และใบใหม่ก็ยังไม่สามารถสังเคราะห์อาหารได้ พอช่วงเวลาผ่านไปต้นไม้แข็งแรง รากหาอาหารได้ ใบสังเคราะห์แสงได้ ก็จะสลัดใบเลี้ยงทิ้งไป ชนิดต่อไปชนิดที่ 2 ก็คือ ใบแท้ ใบปกติของพืชทั่วไป อาจเป็นแผ่นแบนหรือเรียวเล็ก มีสีเขียวทำหน้าที่หลักในการสังเคราะห์ด้วยแสง หายใจและคายน้ำ ชนิดที่ 3 คือ ใบประดับ เป็นใบที่เปลี่ยนแปลงพิเศษเพื่อทำหน้าที่สืบพันธุ์ ซึ่งมีสีสันที่สวยงาม เช่น เฟื่องฟ้า หน้าวัว คริสต์มาส มาการจำแนกชนิดของใบตามจำนวนใบที่แยกออกจากก้านใบแล้วนะ การจำแนกชนิดแบบนี้แบ่งย่อยได้เป็น 2 ชนิดคือ 1. ใบเดี่ยว คือใบที่แตกออกจากก้านใบหรือกิ่งออกมาเป็นใบโดดๆเพียงใบเดียว ชนิดที่ 2 ก็คือ ใบประกอบเป็นใบ ซึ่งประกอบด้วยใบย่อยๆ หลายๆ ใบติดอยู่กับก้านใบ 1 ก้าน ซึ่งสามารถแบ่งออกได้เป็น 2 แบบคือ 1. ใบย่อยที่แตกออกจากกิ่งตรงข้ามกันเป็นคู่ๆ เช่น ใบมะยม 2. ใบย่อยที่แตกออกจากกิ่งตำแหน่งเดียวกันเป็นวงกลม เช่น ลั่นทม เรื่องหน้าที่ของใบ ใบมีหน้าที่ 3 อย่างคือ 1. สังเคราะห์ด้วยแสง 2. หายใจ และ 3. คายน้ำ